สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในด่านซันฮอกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปลงตรงไหนต้องรอดูพี่เบอร์หนึ่งครับผม
ชุบครับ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 
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึงพื้นเลยนะครับ
ขายเสื้อผ้าเหรอ
เนมง่วงแล้วเหรอเนม เมื่อเช้าเธอก็นอนทั้งวัน
เฮ้ย
เฮ้ยนายมาทำอะไรเนี่ย
โอ้ยอย่ายิงผม
อย่ายิงผม
ออกไป
อย่ายิงผม
ไอ้โหดมานี่
ไม่เอาตู้สุดท้ายมันใช้ยูสิ
เฮ้ยมีตี้ว่ะ เอามีตี้ว่ะ
ลงไหน
บ้านบวกไหม
ผมไม่เห็นนะ
อืม
เฮ้ยมี
ถ้ามึงลง
ลง
ตีหนึ่งข้างล่าง
ไปเล่น
ลงมันลง
โอ้โห what the fuck
โอ้มันจะเป็นอะไร
มันโดดไปลงไป
เราต้องรอดไปบ้านบวกแล้ว
บ้านบวกไปบ้านบวก
เฮ้ยมันไปลานมันไปลานเฮ้ยมันลงบ้านคู่ตัวหนึ่ง
มันมาบ้านคู่
ถ้ามันยัดบ้านบวกก็ถือว่า
เกิดมายัดตัวบ้านคู่
โอ้ย เฮ้ยตกนอกกำแพงแล้วกู
โอ้โห ดีใจดีไหมเนี่ย
ก็ลงบักแม่งเดี๋ยวก่อน
สวยพี่ผมบวกหนึ่งนะ
เฮียใครหยิบปืนไปวะ
มันยัดมาแล้วมันยัดมาแล้วมันยัดมาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยฉันไม่มี
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มาแล้วมันมาแล้วตัวหนึ่ง
ปืนมันมาแล้ว
เดี๋ยวมา
ไปยิงมันดิใครมีปืนอ่ะ
พี่ได้ปืนละ เนี่ย M4 เนี่ยมาเอาดิ
I got supplies.
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ไปหนึ่ง มาข้างนอกมาเห็น
มันขึ้นไปบนนี้
มาใครจะเอา M4 มาเอา
พี่เนมระวังมาสองตัวแล้วนะ พี่ดูข้างบนไว้ให้หน่อยผมกลัวมันขึ้นข้างบนเดี๋ยวผมดูทางนี้ให้ อุ้ย ทำไมน้องอยู่คนเดียวแล้วอ่ะ
อืม
ทำไม
เดี๋ยวเราไปกำลังไปไปหนึ่ง
เอา เอากระสุนก่อน
มันมาแล้ว
โอเคโอเคพี่มาละ
อยู่ข้างนอกฝั่งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็นอนอยู่บนนี้
โอเคโอเค
อุ้ยตกใจ
โดนนะเม็ดหนึ่ง
อุ้ย มันอยู่บนหัวผม
ข้างบนอะ
น็อกหนึ่งครับ
สวย โอเค
มาอีกสองตัวครับ หน้าผม
โอเค
ลงแป๊บนึงกินยา
ดักอยู่ถ้ามันขึ้นเดี๋ยวยิงให้
ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่
เหมือนเสียงอยู่ตรงนี้กับตรงทางขวา ฝั่งนี้
โอเคโอเค
มาอยู่ข้างล่างนี่เลยอ่ะออกประตูนี่คือเจอเลยอ่ะข้างล่างตีโนเว่นอ่ะ
ใช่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  แล้วก็มีตรงประตูพี่อ้อมหลังไปได้ป่ะพี่
ไปหนึ่งไปหนึ่งดึงไว้ก่อนนะ
อืมผมดูให้ เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยมันถอยมันถอย
มันถอยมันถอยมันเจ็บพี่ยิงเจ็บละ
เจ็บสองเจ็บสองครับ เหลือตัวเดียว หมดครับหมดหมด
เอาอุตส่าห์ปีนขึ้นหลังคามาอ้อมโลกไปตรงนี้
เพื่อนพี่อยากได้คูณสาม
ไหนพี่อยู่ไหน ทิ้งให้แล้วครับ
งงมากดูฉันขึ้นหลังคาอยู่ เพื่อนยิงหมด ทำไมทำไปเพื่ออะไร
พี่เนมยิงนะผมไม่เกี่ยว
แต่มันก็
เฮ้ยชุดนอนชุดนอนชุดนอนอยู่กล่องนี้นะ
Get in the car.
แต่มัน ก็มั่นหน้านะ
Marked an enemy's death crate.
พี่ยิงเอง
ไม่มีบอทมา
พี่ไม่ค่อยนิยมยิงบอท
เฮ้ยกล้าพูด คืออยู่ไกลแหละดูออก ก็คือถ้าใกล้ก็คือเขาวิ่งไปแล้วนะโอเว่นที่พูดแค่นี้
โอเคครับ
มีแบ็คเทปนะจ๊ะ
ไม่เอา
Watch out!
อยู่ข้างหลังอยู่นี่
ไปอยู่คนเดียวระวังโดนนะคนนี้นะ
โอ้ น่ะมันสมควร
โอเคพี่เนมผมอยู่กับพี่อยู่อุ้ยพี่เนมเพื่อนบ้านยิงผมโคตรเจ็บเลยเย็ดเข้มาตาฟักเกอร์
ที่โฮดูฝั่งที่โฮ
โอ้โหพี่เคนอย่างนี้พี่ต้องวัดสไนกลับมาแล้ว
ได้ดิ
นั่นไง
อืม
เอาเรื่องนะมึงหมดตี้แล้ว
ให้กูได้จับสไนนะ
ชื่อมันคือ
แตกหมดนะ
อ้าวแตกไอเวน
คือประเด็นผมก็ยังไม่เห็นมันเลยอะ
พี่ยิงตรงนี้เนาะ
Watch out!
โอเคครับไอตัวนั้นแหละสไนที่ยิงผม
โอ้ หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
ตรงไหนพี่เนมเราเห็นแล้วหินใช่ปะหินนี้
Watch out!
สวยครับ
น็อก
ผมเข้าเลยนะ
อืมพี่เติมเลือดนะแป๊บนึง
โอเคครับ
มันเหลือตัวหนึ่งมันเหลือตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไอตัวที่พี่เคนยิงมีคนชุบ
พี่เห็นมาละแป๊บนึง อยู่บ้าน
อุ้ยมีคนปาไฟที่แอบผม
โอ้ย พี่เอง ไม่มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
อยู่ไหนวะ
ตายตาย
ผมว่า
ตายเลย
ไปเลย
ไอตัวนี้อ้อมไปปะ
เอา
ผมว่ามันไม่โผล่อะผมว่าอ้อมไปแล้วแหละ
มีอีกตัวนะ มันยิง
นี่ไง
เออ
ตัวนี้ตายเลยครับเหลือแค่ข้างหน้า2ตัวพี่เคน
ครับ
พี่ต้องเอาไอ้ดับสอยมาแล้วแหละพี่
อยู่ตรงไหน
ผมก็ไม่รู้ครับเอากินไก่เสย
ก็ไม่บอกด้วยนะ
มันชุบกันอยู่ก็น่าจะร้อยมาชุบเสร็จก่อนเนาะ
จะได้แบ่งคนละตัว
เอ้ยคลิปนี้กินไก่งงๆอ่ะ
เฮ้ยโอเว่นอัดคลิปเหรอ
คลิปนี้
น่า มีแขนสั้นละ
ยิงตัวหนึ่งนะโหดปะ
กินไก่งงๆอ่ะทุกคนเอาเรื่องนะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ